เอาหยอกเลยครับผมพูดเลย นี่ผมทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เดือนนึงนะครับที่ผมทำไม่ได้นะ
เนาะรถรถไปอุบัติเหตุรถเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็กระเด็นเลยเหรอกระเด็นเลย
กระเด็นเลยครับรถรถรถนี่ช่วงหน้าหน้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยหายเลย
กระเด็น โอ้กระเด็นเสร็จแล้วเราต้องต้องพักฟื้นนานแค่ไหนเราถึงจะกระดิกตัวได้
ครับ ประมาณก็เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเนาะแล้วพอกระดิกตัวได้แต่เรายังขยับอะไรได้ไม่คล่องใช่ไหม
ครับ ยังไม่ถนัดใช่ครับ
นั่งนอนอะไรก็ช้าๆเนาะลุกอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับไม่ไม่ได้เลยผมพูดเลย
เออ
ไม่ได้เลยนี่วันนี้แบบโห perfect
ได้ไหม ได้ไหม
perfect มาก เนี่ย โอ้เอี้ยวยังไม่ได้นะครับผมพูดเลย
เออ เออมันทิ่มเลยเนาะใช่ไหมมันทิ่มเนาะเออ
ใช่ครับ เหมือนคนเหมือนคนเดินตัวเบี้ยวคือตอนที่เป็นอ่ะเดินอย่างนี้
เออ เออ
เดินอยู่อย่างนี้เลยคือมันเหมือนคนตัวเบี้ยว
นั่งนั่งก็ต้องนั่งเอียงเอียงเนาะ
ใช่นั่งเอียงครับ
เออ
ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เลย
เออ เออไม่น่าเชื่อเนาะ
ไม่น่าจะของพิเศษ
เออจริง <laughs> ไม่น่าเชื่อ
พิเศษมากโห
ได้ไหมได้นะ
ได้เลยครับหมอ
โอเค
perfect เลย perfect ครับ โอ้ย ทีนี้ก็ชื่นใจเลยเนี่ยผม
<laughs> เลี่ยงมาเดือนหนึ่งอะ <laughs> เออ
หายเลยข้างหลังแบบ
ดีละ
ก็มีกันนิดหน่อย
เออ เออมาเอาอีกนิดอ่ะอีกนิด
ไม่มากมาย สุดยอดครับ
<laughs> อะไรเงี้ย
ดีกว่าเมื่อตอนที่เดินเข้ามาเยอะครับ
ดีกว่าเนาะ
คุณหมอถ่ายตอนที่เดินเข้ามาแต่เห็นเลย
น่าจะเสียลืมถ่าย
ดีกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลย ดี
<laughs> ดีแล้วเนาะไอ้ที่ขัดขัดเมื่อกี้ก็เนียนแล้วเนาะ
อ่า ดูดีดีขึ้นครับ
เนียนเนาะเออ
ครับ
นี่ก็นั่นอ่ะเลี่ยงก้มครับเลี่ยงก้มยกของก็ระวังยืดตัวขึ้นบ่อยๆเนาะ
ครับ
ไอ้เมื่อกี้เราก้มทดสอบเฉยๆหลังจากนี้เราก็ระวังละแล้วก็ยืดเนาะ
ครับ
เรียบร้อย
ต้องขอหนึ่งเดือนเจอกัน
เออ
ต้องเอาก่อนต้องต้องซ่อมหนึ่งเดือนก่อน
โอเค <laughs> ซ่อม
นะ
ช่วงซ่อมเอาเดือนหนึ่งก่อนก็ได้แล้วพอ
ครับต้องซ่อม
นิ่งแล้วก็ค่อยยืด
ค่อยว่ากันครับ
สองเดือนสามเดือนเนาะอ่ะโอเคครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณหมอมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ
<laughs>